เมย์เต็มที่กับชีวิตเลยครับ อ่า จัดการเลยเมย์ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าสวัสดีกับช่องโมเมครับ สวัสดีกับทุกๆท่านครับ สวัสดีทุกๆคนครับ บรรยากาศตอนนี้ผมอยู่ทุ่งนากลางหนองครับ อยู่ในหนอง มาให้ โมเม เล่นน้ำเพราะว่า มีคุณแม่หมูอยากให้คุณโมเมหรือขวัญสุรินทร์ลูกสาวของ ไอ้คุณแม่หมูเล่นน้ำบ่อยๆ เพราะว่าจะเล่นไหมเขาจะห้าวนะครับ ผมจะปล่อยให้เขาเล่นแบบ ไปแล้วครับ เพราะว่าจะทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ให้เขากล้าเล่น กล้าเล่นไหมครับ <laughs> จะกล้าเล่นไหมช่วงนี้ นี่ครับคือสัญชาตญาณเขากลัวครับ แม่ นี่คือสัญชาตญาณที่ช้างกลัวตกใจครับ ก้อยเขาเห็นนกเยอะครับ พอเห็นนกเยอะแล้วทีนี้ จะกล้ากลัวๆครับ เนี่ยช่วงสถานการณ์ที่ช้างตกใจคือประมาณนี้ครับ กล้าเล่นไหมเมย์ ก็เห็นนกเยอะครับ เมย์ นี่เขาเรียกช่วงสถานการณ์ช้างตกใจครับ กลัวครับเขากลัว ยังดูลาดราวอยู่ครับ ยังดูลาดราวยังดูสถานการณ์ก่อนครับ ว่าทำยังไงเนาะ จะทำยังไงเนาะ กล้าเล่นไหมเนาะ ผมจะหัดให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ จะทำให้เขากล้า กล้า กล้า เพราะว่าจะทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะตอนนี้ เขาเพิ่งออกจากแม่ เพิ่งออกจากแม่เขาก็ความเป็นเด็กเขายังอยู่ครับ แต่ผมจะเสริม เสริมกระดูกเขาให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับ นี่ฮะเขายังกล้ากลัวยังไม่กล้าเล่นฮะ สถานการณ์นี้เขาเรียกว่ายังกล้า คอยไม่คอย เขากลัวนะครับ สถานการณ์นี้ ก้อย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  ก้อยไม่ก้อยก้อย นี่คือว่าเรียกเรียกว่ากลัวครับ ไม่กล้าเล่น ต้องต้องมีควานช่วยขี่ไปด้วยครับเขาจะถึงกล้า ยังกล้ากลัวครับ ตอนนี้โมเมจะเอายังไงดีเนาะ หนูจะเอายังไงดีเนาะ โอ้สัญชาตญาณของเธอครับ หนูจะเอายังไงดีเนาะหนูยัง หนูยังไม่กล้าเล่นเลยครับพี่ควาน หนูยังไม่กล้าเล่นทำยังไงดีเนาะถอยเม หนูไม่กล้าเล่นจ้า หนูไม่กล้าเล่นทำยังไง ไม่มีใครถือกล้องไว้ให้สิ ถ้าพี่ลงไปเล่นด้วยก็กลัวกล้องเปียกครับ ไป ไปยังวัดใจอยู่ครับ เดี๋ยวเขาจะ ทำยังไงดีเนาะไม่ว่า ใจหนึ่งก็อยากเล่นใจหนึ่งก็ยังกลัวอยู่ครับ นี่ละเม จะฝึกให้หนูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ก่อนมีแม่ คอยประคับประคองครับ อยู่กับแม่แล้วมีแม่โอ แม่ก็จะสอนทางที่ไม่ดีก็มีนะครับ เวลาแม่เขาตกใจเขาก็วิ่งหนี แม่สอนทางที่ไม่ดีเขาก็ได้ได้จากแม่เยอะครับสอนไอสิ่งที่ไม่ดี เรื่องความตกใจครับแต่เรื่องกตัญญูนี่ผมต้องยกให้เขาครับ แม่สาว เห็นไหมสถานการณ์นี้ผมไม่ประมาทผมเอาโซ่เขามาด้วยให้เขาลากโซ่อย่างนี้เพื่อความ ไอ เพื่อเวลาเขาวิ่งหนีเรืออะไรก็ผมก็ยังน้อยยังมีโซ่ครับ เพราะว่า เป็นการ save save ไปในตัวครับ เป็นการป้องกันไปในตัวครับนี่ นี่ฮะ เป็นการป้องกัน อืมเรายังกล้ากลัวครับ ยังกล้ากลัวการเล่นครับ เอาเลยครับ ในเมื่อสถานการณ์อย่างเงี้ย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเลยโมเมว่า หนูต้องมั่นใจในตัวเองแล้วงานนี้ เนี่ยก็เริ่มเกิดความกล้าแล้วครับ เริ่มเกิดความกล้าแล้วครับเอาแล้วครับเธอ เริ่มเกิดความกล้าครับ เอาแล้วครับ เมื่อกี้เขายังกล้ากลัวยังกลัวนกระแวงนกครับ ผมจะฝึกให้เขาเป็นผู้ใหญ่ครับ ให้เขาล่าเริงให้เขาสดชื่น ว่าคุณแม่หมู อยากให้ลูกสาวเล่นน้ำ เพราะว่าจะเนี่ยคือความตั้งใจของแม่คุณแม่หมู นะว่าเขายังกล้ากลัวคุณแม่เอ้ย <laughs> ลูกสาว ลูกสาวคุณแม่ยังกล้ากลัวครับ จะเอายังไงดีเนาะ ไม่เป็นไร อยู่เป็นเพื่อนเนี่ย ควานอยู่เป็นเพื่อนเมย์ นะไป หนูไม่ต้องกลัวหรอกหนูเล่นตามสบายเลย อ่า เล่นตาสบายเลยครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวนกเพราะว่าเขาเห็นนกบินเยอะครับ ตามไอ้บินรอบรอบสระครับนก แล้วก็ส่งเสียงร้องด้วยเขาก็ระแวง ทีนี้เห็นไหมครับหูเขาตั้งเขาดูนกนกร้องครับ นะฮะ <laughs> ยังกล้ากลัวครับเมย์ เอาเลยเมย์เต็มที่กับชีวิตเลยครับ อ่า จัดการเลยเมย์ นี่ครับ จัดการเลยเมย์ โอ้โหดูขาหลังของเธอ จะทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับ ว่าช่วงอย่างนี้เหมือนกับต้องช่วยเหลือตัวเองครับ เรียกว่าต้องช่วยเหลือตัวเองครับสถานการณ์อย่างนี้ แต่ก่อนครับ ต้องช่วยเหลือตัวเองครับช่วงอย่างนี้ ทำยังไงก็แล้วแต่ ให้ตัวเองกล้าขึ้นทำยังไงก็แล้วแต่ทำให้ตัวเอง อยู่ได้กับสถานการณ์อย่างนี้ครับนี่ครับคือเรียกว่าการช่วยเหลือตัวเองคือทำยังไงครับนี่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับสาวโมเมเขา เอาแล้วครับอ่าเริ่มกล้าขึ้นแล้วครับ เริ่มแล้วครับเธอ เป็นไงเป็นกันแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นไงเป็นกันแล้วครับ <laughs> เพราะว่าผม อยากฝึกให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับอยากให้เขากล้า กล้าเล่นกล้าแสดงออกในทางที่แบบ สถานการณ์อยู่เชือกเดียวจะทำยังไง ต้องขอบคุณคุณแม่หมูด้วยครับที่มองเห็นด้วยครับ ก็คิดเหมือนเหมือนผมนะครับแต่ คุณแม่หมูก็ความตั้งใจของคุณแม่อยากให้ลูกสาวเล่นน้ำ อยากให้ลูกสาวเล่นน้ำครับ เป็นไงเมย์ ไม่ไหวก็บอกมาไหวไหมครับ <laughs> ทำยังไงคุณหนูยังกลัวอยู่คุณพี่คุณแม่ไอ้คุณแม่คุณพี่ควาน ก็หนูทำยังไงแล้วแต่หนูต้องช่วยเหลือตัวเองสถานการณ์อย่างนี้เข้าใจไหมครับเมย์ เล่นเลยครับเล่นเลย ไม่ต้องกลัวครับ หนูยังกลัวอยู่ นี่คืออาการของไม่กล้าเข้าไปไปเล่นนะครับเพราะว่ากลัวครับ สองจิตสองใจครับใจหนึ่งก็อยากเล่นใจหนึ่งก็ยัง ใจอีกใจหนึ่งก็ยังกลัวครับก็กล้าก็กลัวครับนะครับ <laughs> ดูครับ ดู โอ้โหดูเธอทำ แม่ ไม่ต้องกลัว เล่นเลยครับไม่ต้องกลัวครับ อ่าเล่นตามสบายเลยครับ เล่นตามสบายเลยเอาแบบ อะไรที่หนูกลัวหนูจะแบบเรียกว่า เออ เออเล่นเลยครับ อยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ดูครับ เขาก็จะเล่นแบบ เอออยากให้ เรียกว่า ทำยังไงแล้วแต่ เขาจะทำให้เขากล้าขึ้นครับ คือเหมือนกับเตะนู่นเตะนี่หรือทำแบบ เพิ่มความมั่นใจตัวเองครับในการ ในการเล่นในการอยู่กับสถานที่อย่างนี้ครับ นี่ผมรู้ใจเขานะครับถ้าเป็นเชือกใหญ่ให้ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับเตลิดใส่ควานก็มีนะครับ แต่นี่ผมรู้ใจสาวน้อยของเราครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับแต่ตอนนี้เธอต้องช่วยเหลือตัวเอง ว่าผมปล่อยให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในการอยู่เชือกเดียว ตัวเดียว ว่าจะทำยังไงจะอยู่อย่างนี้ได้ นี่ครับ <laughs> ทำไงเมย์ หนูทำไงครับ ไม่เล่นแล้วใช่ไหมครับ ไม่กล้าเล่นแล้วครับ อ๋อหนูไม่กล้าเล่นแล้วค่ะพี่ควาน หนูยังกลัวอยู่ เออยังสองจิตสองใจครับ เอายังไงดี กลัวนกครับเพราะว่านกบินว่อนไปว่อนมาแบบ ไป วนไปวนมาครับนก นกเป็นฝูงประมาณยี่สิบกว่าตัวได้ เขาก็เลยแล้วบินเฉยๆไม่ได้บินเฉยๆแล้วบินแล้วส่งเสียงร้องด้วยครับเหมือนกับ หวงพื้นที่ พื้นที่น้ำ <laughs> พื้นที่สระน้ำครับ เมย์ก็ยังกลัวๆอยู่ครับ ยังกลัวๆอยู่ ยังกล้าๆกลัวๆครับ หายใจเข้าลึกไหม <laughs> เป็นไงเป็นกันแล้วครับไปอีกแล้วครับ อันนี้ลงไปรอบสองรอบสามแล้วครับ <laughs> ลงไปรอบสาม ผมกำลังฝึกเขาให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับ ฝึกให้เขากล้าเล่นครับ ฝึกให้เขากล้าอยู่สถานการณ์อย่างนี้ครับ ช่วยเหลือตัวเองยังไงครับ สถานการณ์อย่างนี้ เออ อือฮึอือฮึ อือฮึ โอ้โห เนี่ยคือเขาจะเตะเพื่ออะไร เพื่อเกิดความกล้าขึ้นนะครับ ขาหน้าขาหลังนี่ครับ เขาจะทำให้เขากล้าขึ้น อือฮึ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะช่วยเหลือเขา ไอ้ ไหวไหม โอ้ ยังสองจิตสองใจครับ ยังสองจิตสองใจครับ ตอนนี้เธอ เออ เออ ยังสองจิตสองใจครับ ใจหนึ่งก็อยากเล่น ใจหนึ่งก็ยังกลัวครับ <laughs> ใจหนึ่งก็อยากเล่น ใจหนึ่งก็ยังกลัว เล่นไปกินไป เอา อืม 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 ตามสบายเลยครับแม่ ตามสบายเลยครับ สาวน้อย เออเหรอ ตามสบายเลยครับ <laughs> เริ่มแล้วครับ เริ่มกล้าแล้วครับ โอ้โห นี่แค่ตัวเมียครับ ถ้าเป็นตัวผู้เขาเล่นอย่างนี้อันตรายมากครับ ไม่ ไม่ดีครับ ตัวผู้นี่จะใจเขาจะ ใจใหญ่กว่าตัวเมียครับ ตัวผู้ อือหือ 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 ผมอยากให้เขาปลดปล่อยอารมณ์เขาที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้เล่นอย่างนี้ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ เขาไม่ค่อยมีโอกาสเล่น ก็อย่างที่รู้ว่าเพิ่งออกจากแม่ครับเพิ่งออกจากแม่เขาก็เรื่อง เขาเรียกว่ายังไม่เป็นผู้ใหญ่ครับยังเป็นเด็กครับ เนี่ย เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่คือเนี่ยผมจะไอ้คุณแม่หมูต้องขอบคุณคุณแม่หมูครับที่มองเห็นเหมือนกันครับ ก็เลยอยากให้ผมพาลูกสาวมาเล่นบ่อยๆมาเล่นบ่อยๆเพราะอยากจะทำให้ลูกสาว จะให้ ขวัญสุรินทร์หรือโมเมนี่ครับ ไปเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ไอ้ล่าเริงแจ่มใส ไม่คิด ฟุ้งฟ่างไม่คิดถึงแม่ครับหรืออะไรหลายๆเรื่องหลายอย่าง เหมือนกับ ให้ดีขึ้นครับประมาณนี้ครับให้เขาดีขึ้น ครับ ถ้าไอ้ฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้กับโมเมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ